สวัสดีเจ้า วันนี้เฟิร์นอยู่ที่ บ้านดอนมูลนะเจ้า อยู่บ้านดอนมูล เอาบรรยากาศ งดงามมาให้ผ่อเนาะ เป๋นก๋างต้ง ก๋างไฮ่ก๋างนา ก็พอดีเดินถ่ายมาก็ เนี่ยเจ้า ป่าเหี่ยวเหมือนเดิม <laughs> สงสัยจะได้ฉายาเฟิร์นสายป่าเหี่ยวเหียละก้านี่ เพราะว่า มาหาญาติเนาะ มาหาญาติปี้น้อง ผ่านมาพอดีทางนี้ ปุ้นนะเจ้า บ้านญาติ เนี่ยก็พอดี มาเจอป่าเหี่ยวพอดีเนี่ยนะเจ้า นี่คือป่าเหี่ยวบ้านดอนมูลนะเจ้านี่ ป่าเหี่ยวบ้านดอนมูล กับใก้ทางเนี่ยเนาะ สุมาเด้อ เฟิร์นมาดีเด้อ มาทักมาท้วงกั๋นเน่อ เนี่ยเจ้า มันก็จะเป๋นป่าเหี่ยวดอนมูลเนาะ เนี่ย ก็กว้างขวางอยู่ นี่จะเป๋นตี้ไว้เมรุเขาปุ้นนะเจ้า ป่าเหี่ยวดอนมูล เนี่ยเจ้า ก็ฮกหน้อยนึ่งเนาะ ตรงนี้เนาะ จะเป๋นห้องน้ำ บริเวณก็สุดตรงหั้นนั่นนะเจ้า เนี่ย ตรงข้างในมันจะเป๋นตี้ไว้โกศนะเจ้า ตี้ไว้โกศกระดูก สุมาเด้อ มาแอ่วเนาะ มาพาออกคลิปยูทูบนะเจ้า ก็ขอสุมาเด้อ ถ้าคลิปออกปังๆ ดีๆ มาได้ก็จะทำบุญหื้อนะเจ้า นะเจ้า ก็บอกเขาแล้วเนาะ บ่มีอะหยังอะ นะเจ้า ก็ไปสุดปุ้นนะเจ้า นั่นจะเป๋นต้นไม้หั้น นกมาอาศัยอยู่นะเจ้า นี่ก็จะเป๋นป่าเหี่ยว ป่าเหี่ยวบ้านดอนมูล ก็ตี้ก็จะแคบหน้อยนึ่งนะเจ้า บ่กว้างเต้าใด คนก็หันมีโกศตวยเอี้ยนะเจ้า พื้นที่ก็บ่นักเต้าใดอะเจ้า กลับมาแอ่วหาญาติ ผ่านทางมาพอดี เดินมาทางลัด ก็พอดีหันพอดีก็แวะถ่ายหื้อนะเจ้า ถ่ายหื้อท่านผู้ชมผ่อเลยเนาะว่า มันติดถนนนะเจ้า ก็บ่น่าดีกว่าเต้าใด เนี่ย นี่จะเป๋นป่าเห้วดอนมูล บ้านดอนมูลนะเจ้า ตี้ไว้โกศก็มีเต้าอั้นนะ ตรงนี้จะเป๋นทางหลังเมรุนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นเขตป่าช้าไปปู๊นนะเจ้า ตรงปู๊นก็จะเป๋นนาเขาแล้วปู๊นนะเจ้า บริเวณรอบข้างก็จะเป๋นธรรมชาติมากเลย เจ้า ป่าเห้วบ้านดอนมูลนะเจ้า แบบธรรมชาติเนาะ ก็เป๋นธรรมชาติดีอยู่ ตรงหั้นก็จะเป๋นก๋างต้งก๋างนาเขาแล้วนะเจ้า แต่มีอันนี้อยู่ แต่บ่ฮู้เขาว่าอะหยังเต๊อะ นี่ตรงเนี้ย มันมาสุดเขตเพ่นะเจ้า เนี่ย อันนี้เขาก่อตั้งไว้ มันก็จะมีเมรุนะเจ้า แต่เนี่ยตี้ก็สุดปุ้นนะเจ้า มาพดแผ่เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป๋นถนนแล้วนะเจ้านี่ ไปตรงหั้นกับบ้านญาติเฟิร์นแล้วนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นเขตป่าเหี่ยวหมดเลยนะเจ้า เขตป่าเหี่ยวหมดเลยนะ ตั้งแต่ปุ้นนะเจ้า เขตป่าเหี่ยว ปุ้นมาเพ่ มานี่ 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 เนี่ย ตรงมือเฟิร์นจี้นะเจ้า ไปพดปุ้นนะเจ้า ทางไปป่าเหี่ยว ป่าเหี่ยวบ้านดอนมูล คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้นะเจ้า ขอบคุณตี้รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า